Health Plus Channel.
สวัสดีค่ะ กลับพบกับรายการ The Secret นะคะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ อาจจะเริ่มช้าสักนิดนึงค่ะ ฝนค่อนข้างตกอย่างแรงนะคะ ก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่อาจจะนอนดูอยู่บ้านหรือว่าติดอยู่บนถนนนั่นเองค่ะ แต่วันนี้ค่ะแน่นอนว่าเรายังมีหนึ่งโครงการดี ๆ จาก Health Plus Big Bonus ค่ะ เป็นของรางวัล Gift Voucher มูลค่าถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจาก ด็อกเตอร์ Life ค่ะ เขาบอกว่าเป็นสถาบันดูแลผิวหน้าระดับ World Class นะคะ ส่วนกติกาที่จะทำให้คุณได้รับของรางวัลนั้นง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่ส่งข้อความใดๆก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมพิมพ์สัญลักษณ์ของเออช่องของเรานั่นเองก็คือตัว H นะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายบวก เว้นวรรคตามด้วยข้อความเป็นคำถามใดๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะส่งแต่ H บวกเข้ามาเราไม่ว่ากันค่ะ ส่งมาที่ สี่หกสี่ สองเจ็ดแปดเจ็ด วันนี้นะคะเราจะจับรางวัลและประกาศผลในรายการที่นี่เมืองไทยค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ที่เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์สอง หกสามห้า สี่เก้าเก้าห้า ค่ะ และวันนี้ค่ะเราอยู่กับอาจารย์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามีลูกศิษย์ลูกหาโอ้โหแบบเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีชื่อเสียงแบบว่าเป็นที่รู้จักกล่าวขวัญกันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ต้องขอต้อนรับเลยค่ะกับอาจารย์เจนญาณทิพย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการสัมผัสวิญญาณ และการสแกนโรคอันเกิดจากกรรมค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราไปเข้าพูดเรื่องราวกันนะคะอาจารย์ขออนุญาตพูดถึงหนังสือของอาจารย์สักนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของหลายๆร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือภารกิจดีลิทกรรมนั่นเองค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ อาจารย์อาจจะเคยพูดถึงบ้างแล้ว วันนี้อยากจะให้พูดย้ำอีกครั้งนึงแล้วกันนะคะ ว่าเนื้อหาโดยเนื้อหาของเล่มนี้ผู้ที่อ่านจะได้รับอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ พูดถึงหนังสือเล่มนี้นะคะมันจะเป็นเรื่องราวประสบการณ์ที่ดิฉันตรวจกรรมมาตั้งแต่เด็กนะคะก็มีเรื่องราวของกรรม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถามว่ากรรมเนี่ยแก้ได้ไหม หลายคนอาจจะสงสัยเพราะชื่อหนังสือก็บอกได้เลยว่าภารกิจดีลิทกรรม
อืม delete คือการลบเขาออกไป
แต่จริงๆแล้ว ใช่ค่ะ แต่กรรมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแก้ไม่ได้
ค่ะ
มีจะสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้เพียงเท่านั้นนะคะ
อืม ค่ะ
แต่เรื่องราวของบุคคลที่ถูกมาเผยแพร่เนี่ย คือเราให้เราเนี่ยเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เราจะได้ประพฤติปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องตามหลักพุทธศาสนา
อืมค่ะ
ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำทานก็ดีในเรื่องของการรักษาศีลก็ดี
ค่ะ ค่ะ
หรือเจริญภาวนาก็ดี เพราะว่าบุคคลที่ไปประพฤติปฏิบัติแล้วชีวิตเขาดีขึ้นแล้วก็หลุดพ้นจากบ่วงกรรมอันนี้ เมื่อเกิดการอโหสิกรรมขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อันนั้นก็หมายความว่าเรามีตัวอย่างของคนที่เคยประสบมีประสบการณ์มาแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะบางคนเดินไม่ได้ บางคนก็แขนยกไม่ขึ้น แล้วเขาก็ไปปฏิบัติตามที่ดิฉันแนะนำเพราะว่ากรรมเนี่ยดิฉันไม่สามารถแก้ให้ใครได้
ค่ะ อืม
มีแต่ดูแล้วก็บอกวิธีต่างๆ เมื่อเขาไปปฏิบัติผลก็คือเขาได้รับสิ่งดีก็คือเขาสร้างผลดีก็คือในเรื่องของกรรมดี
อืม ค่ะ
พอเขาทำแล้วเนี่ยด้วยเจตนาทำด้วยใจอันบริสุทธิ์
อืม ค่ะ
ชีวิตเขาก็ดีขึ้น แล้วก็หายจากอาการที่ป่วยได้นั่นเองค่ะ
อืมนะคะ ค่ะ อย่างที่อาจารย์ได้พูดไว้นะคะว่ามีหลาย ๆ ท่านที่เคยมีเอ่อเกี่ยวกับเป็นมีอาการนะคะ เจ็บป่วยแล้วก็หายขาดได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยแหละค่ะจึงอยากจะขอหยิบหนึ่งเรื่องราวนะคะตัวอย่างนะคะของลูกศิษย์อาจารย์ท่านนี้ค่ะ
ค่ะ
มาในช่วงแรกกับช่วงรู้เฟื่องเอ่อเรื่องโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
ช่วงรู้เฟื่องเรื่องโหราศาสตร์
คือเมื่อกี้ตอนที่คุณพี่หลับตาค่ะ มันมีวิญญาณนะคะ แต่ว่า พอปรากฏให้เห็นแวบหนึ่ง นะคะ แต่ว่าเป็นเด็ก ค่ะ มาให้เห็นแวบหนึ่ง คือเขามาอยู่ที่มือคุณพี่ พอหนูให้คุณพี่ลืมตาเอ่อทำการตั้งนะโมตัสสะสามจบ เขาก็หายไปในวาระจิต ก็แปลว่า ดวงจิตดวงวิญญาณของเด็กคนนี้ก็คือเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังรบกวนคุณพี่อยู่ แล้วก็มาเกี่ยวข้องกับชีวิตพี่ด้วย ก็แปลว่า คุณพี่เอง จะต้องไปมีส่วนรู้ร่วมเห็นอะไรมา ที่เกี่ยวกับการทำแท้งอย่างแน่นอน เพราะว่าไม่นั้นเขาไม่มาแน่นอน คุณพี่ทำไว้ผิดตอนวัยรุ่น นานแล้วหรือว่าเป็นการส่วนรู้ร่วมเห็น เขา มาตั้งทับที่มือ ข้างที่เป็น ทำให้เอี้ยวไม่ได้ มันจะหนัก หนักด้วยแรงจิตวิญญาณ ของเขาอะค่ะ ก็เลยต้องขอถามว่าคุณพี่จำได้ไหม
ตัวเองเคยทำแท้งอยู่ครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ แต่ตรงนี้มันเป็นตราบาปที่หนัก เพราะว่าเราไปมีส่วนรู้ร่วมเห็นในการกระทำก็คือฆ่าเขา เขามานั่งทับที่แขนข้างขวา คุณพี่จะต้องถือศีลปฏิบัติธรรม เขาถึงจะยินยอม บุญที่ทำไม่ว่าจะเป็นทาน ศีลหรือภาวนา คุณพี่ทุกครั้งที่คุณพี่ทำบุญก็ต้องอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงจิตดวงวิญญาณที่เคยมาเกิดเป็นลูกและไม่ได้เกิดที่ข้าพเจ้าได้กระทำผิดหรือไปมีส่วนรู้ร่วมเห็นตรงการทำแท้งตรงนี้ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีด้วยกายวาจาใจบัดนี้ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วขอบุญที่ได้ทำในวันนี้ขอให้อโหสิกรรมเขาได้รับบุญที่คุณพี่ให้แต่เขาไม่ไป เขานั่งที่บ่าเลย
ค่ะ
ค่ะ
จากในรูปนะคะอยากให้อาจารย์เล่าสักนิดนึงค่ะก่อนหน้านี้เอ่อคุณพี่ท่านนี้เจ็บป่วยเป็นอะไรคะอาจารย์
ค่ะ คือคุณพี่ท่านนี้นะเขียนจดหมายมาทางอีเมลนะคะบอกว่าเขาเนี่ยแขนเนี่ยยกไม่ขึ้นมาหลายปีมากเอี้ยวไม่ขึ้นคือยกมือไม่ได้เลยแล้วก็ทรมานมาหลายปีมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
พอดิฉันสแกนกรรมหรือตรวจกรรมแล้วปรากฏว่าคุณพี่ท่านนี้เนี่ยเคยทำแท้งตอนวัยรุ่นค่ะ
อืม
แล้วก็ผลกรรมที่กระทำแท้งเนี่ยก็คือปาณาติบาตฆ่าเด็กนะคะบริสุทธิ์ทำให้ดวงวิญญาณเนี่ยอาฆาตมากทำให้ชีวิตเนี่ยมีแต่ประสบปัญหาต่างๆในเรื่องของความรักเรื่องลูกหลานแล้วก็เจ็บป่วยด้วยเพราะเขามานั่งทับที่แขน
ค่ะ อืม แล้วทำไมเด็กคนนี้ถึงเลือกที่จะมาให้โทษที่แขนแทนล่ะคะ
เพราะว่าเขาจะทำให้เจ็บป่วยนะคะเพราะว่าเขาอาฆาตมากเขาไม่รู้จะแก้แค้นยังไงเขาก็เลยทำยังไงก็ได้จะทำให้ต้องเจ็บป่วยอะค่ะ
ค่ะ อืม
คุณพี่ท่านนี้ก็อาจจะสงสัยบางครั้งบอกเอ๊ะเขาก็ทำมาตอนวัยรุ่นทำไมวิญญาณยังไม่ไปเกิดหลายคนอาจจะสงสัยนะคะเรื่องของการทำแท้งอยากจะบอกว่าดวงวิญญาณของเด็กเนี่ยเขาจะมีอายุไขค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่จะแตกต่างกันบางคนเขามีอายุไขสิบปียี่สิบปีบางคนก็สามสิบปีหรือมากกว่านั้นดวงวิญญาณบางตนเนี่ยก็มีมีบุญบารมีมาเกิดกับเราแล้วเราไม่ให้เขาเกิดหรือตัดรอนชีวิตในการฆ่าเขานะคะมันเป็นถือว่าเป็นบาปที่หนักเขาเรียกว่าโทษมหันต์เลยทีเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ อา
ทำให้วิญญาณเด็กเนี่ยอาฆาตมากๆเลยบางคนก็ชีวิตแย่ไปเลยทั้งชีวิต
ค่ะ แล้วแล้วกรรมตรงนี้อย่างอ่ากรณีของคุณพี่ท่านนี้อะค่ะ
ค่ะ
มันจะส่งผลอะไรที่ร้ายแรงมากไปกว่านี้ไหมคะ
คือถ้าเขาไม่ทำความดีนะคะในเรื่องของกุศลกรรมดีเพื่อลดล้างกรรมเก่าเพราะกรรมตรงนี้มันแก้ไม่ได้
อืม อืม
มีแต่สามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ถ้าเขาไม่สร้างคุณงามความดีและอุทิศบุญเนี่ยดวงวิญญาณนี่ก็จะอาฆาตมากๆเลย
ค่ะ อืม
ถ้าเราทำความดีแล้วเราอุทิศส่วนกุศลบ่อยๆเนี่ยเขาจะด้วยความที่เขาโกรธเนี่ยจะเย็นลงเหมือนเหมือนประดุจดั่งน้ำแข็งอะค่ะค่อยๆชโลมจิตใจของเด็กคนนี้
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
บางคนก็ไม่ได้ป่วยแบบนี้บางคนก็มีชีวิตที่แย่เป็นหนี้เป็นสินร้นพ้นตัวบางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานบางคนก็มีกรรมในเรื่องของความรักไม่สมหวังหรือว่าไม่ความรักไม่ราบรื่นแล้วแต่เขาจะทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตเราแย่ลงอะเขาจะฉุดเราลงทุกเรื่องทุกอย่างเลยเมื่อคุณกระทำกรรมตัวนี้
อืม ค่ะ อืม อืม
อย่างคุณพี่ท่านนี้เนี่ยเขาก็ตั้งแต่จากที่ตรวจกรรมไปแล้วเขาก็ไปทำบุญตลอดเลยนะเขาก็ดีขึ้น
ค่ะ อืม
ดีขึ้นมากๆจากที่
ปัจจุบันอาการเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นแล้วค่ะจากที่ยกไม่ได้ก็เริ่มยกได้
ค่ะ
เหมือนกับว่าแรงจิตอาฆาตเนี่ยลดน้อยลงเพราะว่าเขาเข้าใจผิดว่าเด็กคนนี้ไปเกิดแล้วเขาก็เลยไม่ค่อยได้สร้างความดีอะไรมามาก
อืม ค่ะ อ๋อ อาแล้วอ่าสิ่งที่เขาติดขัดหรือเป็นอุปสรรคอยู่ล่ะคะดีขึ้นด้วยไหมคะ
ก็ดีขึ้นค่ะเพราะว่าเขาสำนึกมันต้องเกิดจากจิตสำนึกก่อนเมื่อคุณกระทำกรรมไม่ว่าจะพร้อมหรือไม่พร้อม
อืม อืม
โดยเฉพาะวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างจะเกิดเรื่องอย่างนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ ใช
เพราะว่าเดี๋ยวนี้สังคมของเราเนี่ยค่อนข้างเสื่อมโทรมแล้วก็มีกิเลสมากขึ้นนะคะ
่ อืม
ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเป็นสื่อทำให้เด็กเดี๋ยวนี้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ขาดการนะคะในเรื่องของธรรมะก็ไม่ได้ค่อยเข้ามาด้วย ก็เลยทำให้เกิดเรื่องอย่างนี้ค่อนข้างมากในหมู่สังคม
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยกรรมตรงนี้ไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่พร้อมหรือตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีควรที่จะไม่ให้เกิดขึ้นนะคะ
อา ค่ะ
เมื่อคุณทำไปแล้วหรือตัดตัดสินใจทำผิดไปแล้วเนี่ยชีวิตของคุณแย่ไปทั้งชีวิตเลยนะคะ
อืม ค่ะ เนี่ยแหละค่ะก็คือเป็นประเด็นนะคะ
แย่ไปเลย
ซึ่งวันนี้เราก็ต้องขอพูดกันในเรื่องของการทำแท้งสักนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถามคำถามแรกก่อนเลยแล้วกันค่ะอาจารย์ว่าสำหรับใครที่ตัดสินใจไปแล้ว อย่างน้อยจะได้ทราบสั้นๆง่ายๆเลยว่าทำแท้งแล้วเด็กเหล่านั้นไปไหน
ค่ะ ค่ะ พูดถึงแล้วนะคะ เมื่อทำแท้งเด็กเหล่านั้นไปไหนเนี่ย
ค่ะ
เขาจะกลายเป็นสัมภเวสีทันที
ค่ะ
เพราะว่าดวงวิญญาณของเด็กเนี่ย เขาจะกลายเป็นสัมภเวสีหมายถึงว่าไม่ได้ไปผุดไปเกิด ไม่ใช่ว่าทำแท้งปุ๊บแล้วเด็กจะไปเกิดปั๊บ
อืม ต่อให้ทำบุญเท่าไหร่ก็ตาม
เขาจะตาม ใช่ค่ะ เขาจะกลายเป็นสัมภเวสี แล้วก็จะถูกกลั่นแกล้งด้วยบางครั้ง
ค่ะ
ก็เหมือนเด็กอะค่ะ ก็ถูกสัมภเวสีตนอื่นที่ที่ว่าตายไปแล้วก่อนหน้านั้นก็กลั่นแกล้งทำร้ายเขา แล้วเขาก็จะมีความทรมานมาก เพราะเขาจะโกรธมากว่าทำไมไม่ให้เขาเกิดทำไมไม่รักหนูแล้วหรอ
อืม
หรือทำไมแม่ไม่พร้อมให้หนูเกิด เขาจะมีความอาฆาตมากๆเลย และไม่ยอมไปไหนนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ยอมไปไหน
ค่ะ เอ่อ ในกรณีแบบนี้นะคะ ต้องถามถึงที่อาจารย์พูดถึงอ่า
ค่ะ
สาเหตุต้นตอนะคะ
ค่ะ
แน่นอนก็ต้องเกิดจากบางหลายครั้งเนี่ยสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะวัยรุ่น
ใช่ค่ะ
คือเราเราไม่ได้ระบุว่าเป็นบุคคลไหนยังไงนะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ที่เราเห็นข่าวกันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
ค่อนข้างเยอะมากค่ะ
นะคะก็อาจจะมีการ เอ่อ ผิดพลาดพลั้งไปโดยที่ไม่ทันได้คิด
ใช่ค่ะ
กรณีแบบนี้เนี่ยค่ะอาจารย์ ถ้าเกิดว่าจะพูดคำว่าการมีเพศสัม-เอ่อ สัมพันธ์ก่อนวัยอันควร ถือว่าเป็นบาปด้วยไหมคะ
พูดถึงนะคะ การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเนี่ย ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้รับรู้เนี่ยถือว่าเป็นบาปมากๆเลย เพราะว่าเนื่องจากอายุด้วยยังไม่บรรลุนิตินิติภาวะนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการที่มีเพศสัมพันธ์และคุณพ่อคุณแม่ไม่ทราบเนี่ย ถือว่าเป็นบาปอย่างหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ
อืม ก็คือการต้องปกปิดเนี่ย ก็คือเป็นบาปแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นบาปค่ะ ผิดศีลค่ะ ข้อที่สี่
ค่ะ
มุสาวาทาเว
นะคะ เดี๋ยวขอนิดนึงแล้วกันค่ะ เผอิญว่าเรามี เอ่อ ข้อความนะคะ ซึ่งส่งมาใน Facebook ของรายการค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วคุณผู้ชมหลายๆท่านสามารถติดตามรายการผ่าน Facebook แล้วส่งคำถามแบบนี้มาได้เลยนะ เพราะว่าเราติดตามแล้วก็พร้อมที่จะนำคำถามมาถามอาจารย์ให้เสมอ
ได้ค่ะ
นะคะ ใน Facebook นี้ค่ะได้บอกว่าถ้ามีเพื่อนไปทำแท้งค่ะ
ค่ะ
คือเพื่อนไปทำมาแล้ว เราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแต่มาขอพักกับเรา
ค่ะ
เพื่อที่จะหลบพ่อแม่ ทั้งที่เราก็ไม่เต็มใจ แต่แหมมันก็ไม่อยากจะทิ้งเพื่อนอะนะคะ
ค่ะ
เราจะติดกรรมตรงนี้ไหมคะ แล้วจะมีวิธีแก้อย่างไร
ค่ะ พูดถึงนะคะ
ค่ะ
ก็คือ คุณพี่ท่านนี้อาจจะมีเจตนาอันบริสุทธิ์ที่อยากจะช่วยเหลือกัลยาณมิตรก็คือเพื่อนที่มีความทุกข์ร้อนจริงๆแล้วถามว่าตรงนี้ได้บุญไหมก็เป็นบุญอย่างหนึ่งที่ช่วยเหลือเพื่อนฝูง
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ก็เป็นกรรมด้วย
อืม
เขาเรียกว่ากรรมจากที่ไม่ได้เจตนา โดยที่ว่าเขาเรียกว่าเราไม่ได้ตั้งใจหรอก
อืม
แต่ก็เหมือนกับเราปกปิดซ่อนเร้น
ค่ะ
เหมือนกับเราไปมีส่วนร่วมเห็นเหมือนกัน
อืม
ในเรื่องของการที่พ่อแม่เขาก็ไม่ทราบนะ ก็เป็นการที่ทำผิดโดยที่ไม่รู้ตัวเอง แต่ไม่ได้เจตนาถามว่าบาปไหม ติดกรรมค่ะ แต่ไม่มาก เพราะไม่ได้เจตนา
แล้วเราถือว่ามีส่วนร่วมในเรื่องของการที่เพื่อนไปทำแท้งมาไหมคะ
มีค่ะ
ถือว่ามีด้วยอืม
ใช่ค่ะปกปิดนะคะ ปกปิดแล้วก็ไปช่วยเหลือเขา รู้อยู่แล้วว่าเขาทำแท้ง เราก็ยังไปช่วยเหลือเขาอีก
อืม
จริงๆแล้วเราช่วยเหลือเขาได้ก็คืออาจจะ แนะนำให้เขาไปทำบุญสร้างกุศล แต่ไม่ควรที่จะเอาเขาไปไว้ที่บ้านเรา เพราะว่าทำให้
ต้องไปหลบซ่อนพ่อแม่
ใช่หลบซ่อนพ่อแม่ก็ทำผิดทำกรรมไปอีกอะค่ะทำกรรมสร้างกรรม
ทุกใจทุก ค่ะ
เพราะว่าวิญญาณของเด็กเนี่ยเขาอาฆาตทุกคนนะคะ ไม่ว่าเราจะทำแท้ง
อืม
หรือไปมีส่วนร่วมเห็นในเรื่องของการทำแท้ง เช่นให้เงินนะคะในการทำแท้ง
อืม
หรือว่าช่วยเหลือเพื่อน หรือว่าแนะนำสถานที่ที่ไปทำแท้งก็ได้ หรือว่า
อืม
หรือว่าให้ที่อยู่อาศัยนี่ก็เกี่ยวข้องหมดนะคะ เพราะวิญญาณของเด็กเนี่ยเขาจะจองเวร
อืม
จองเวรจองกรรม
อืม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อทำไปแล้วถ้าหากรู้สึกผิดจริงๆนะคะ
ค่ะ
แต่มันเป็นกรรมเรื่องของการไม่ติดเจตนาหรอกค่ะ
ค่ะ
แต่ติดกรรมไปแล้ว คุณควรที่จะทำบุญอุทิศไปให้วิญญาณเหล่านี้ด้วยนะคะ
อืม
เป็นบุญอย่างหนึ่ง
ค่ะ นะคะอ่ะก็ได้คำตอบจากอาจารย์แล้วนะคะน้องที่ส่งเข้ามาก็
นะคะ ค่ะ
คงถ้าเกิดในเมื่อเรามีจิตที่สำนึกหรือรู้รับรู้แล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องทำบุญแล้วก็
บุญส่วนบุญกรรมส่วนกรรม บุญก็คือช่วยเหลือคนกัลยาณมิตร
อืม
เราก็ได้อานิสงส์ตรงนี้ก็เดี๋ยวเวลาเราเดือดร้อนก็มีคนช่วยเหลือเราเหมือนกัน แต่กรรมก็ต้องได้รับนะคะ
อื
มันแยกกัน
ม ค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพักเบรกก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ